สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาดูนานะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือนาที่จังหวัดที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะคะตำบลห้วยแคนค่ะ ดูนะคะ มีแต่หญ้าเลยค่ะ เพิ่งได้น้ำฝนมาสองสามวันที่แล้วก็คือได้มาพอได้ชุ่มชื้นนะคะ ตอนแรกเขาจะตายกันแล้วนะคะเขาแดงหมดแล้วนะคะ มาดูนะคะ ที่เห็นเขียวๆนี่มีแต่หญ้านะคะหญ้าหญ้าทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าไม่มีพายุมาอีกก็คือจะได้กินข้าวไหมนะคะ ประมาณนี้ นะดู หญ้าจ้ะหญ้าล้วนๆเลยนะจ๊ะ หญ้าค่ะ หญ้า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  นี่หว่านสองรอบนะคะรอบแรก ข้าวไม่เกิด เกิดเป็นปะปลาย อ่ะรอบสอง หนาซะอีก เดี๋ยวให้ดูว่าแรงขนาดไหนนะให้ดูน้ำในสระนะคะ เนี่ยค่ะ ลดไปเกินครึ่งนะคะน้ำ เหลือแค่นี้เอง ก็มีผลมาเติมให้แต่ก็ตกไม่หนักนะคะ ตกหนักแต่ในหมู่บ้าน นี่คือหวานรอบสองหนาเชียวหนาค่ะ อันนี้ นี่ดูนะคะเดี๋ยวซูมเข้าไปชัดๆเลยนะคะ ว่าหญ้าจริงๆค่ะ หญ้าจริงๆเห็นเขียวๆนี่นะคะหญ้าทั้งนั้นเลยค่ะนี่ หญ้าทั้งนั้นเลยนะคะ นู่น ไม่ได้เดินไปนะคะร้อน ดูแต่ใกล้ๆกระท่อมนี่แหละ นาแปลงใหญ่ หลายคน ของน้องด้วย ไม่มีคนทำก็ทำอยู่คนเดียวนี่แหละ สามีเป็นคนทำ ภรรยาเป็นคนลงทุน ปีที่แล้วฟ้าฝนดีก็ได้ดีหน่อยนะคะ ก็ถือว่าได้กำไร ปีไหนฟ้าฝนไม่ดีก็กำไรก็คือได้กินข้าวแค่นั้นค่ะเพราะว่าทุนก็ทำนาเยอะขนาดนี้จะถามหานะคะ ว่าหมดทุนเยอะไหมนะคะจะบอกว่าหมด แสนต้นๆเลยค่ะแสนกว่านะคะ ขนาดเราไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเนาะปกติแถวนาแถวอื่นเขาจะใส่ปุ๋ยเยอะนาเราไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยก็เลยไม่เปลืองนะคะก็คือต้นทุนก็เลยแค่แสนต้นๆนะคะก็ไม่ถึงกับสองแสนนะคะแต่ก็ ก็หมดเยอะเหมือนกันเพราะว่าทุกอย่างเราจ้างหมดเลยนะคะทั้งรถเกี่ยวรถไถทุกอย่างเลยนะคะ ดู เขาถามว่าทำไมเราไม่ซื้อรถไถรถเกี่ยว ก็ มันไม่ได้ไปรับจ้างเขาน่ะ พูดถึงเนาะ แต่ใจจริงก็อยากได้รถไถเหมือนกันนะไปทำใน ในสวนเนาะ แต่รถเกี่ยวไม่คุ้มหรอกค่ะ เราไม่ได้ไปหารับจ้างที่ไหน นี่ดูสิ ดูนะคะ ใบไม้ นี่สิ หญ้านะคะนี่หญ้า หญ้าทั้งนั้นเลยค่ะ อืม นู่น ความแห้งแล้ง ของนานะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาอัปเดตใหม่